ชีวิตล่าสุดอดีตพระเอกดังหลังหายจากวงการสามปีไปใช้ชีวิตเมืองนอก ย้อนกลับไปยุคหนึ่งแฟนละครจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดี สำหรับติ๊กฉัตรมงคลบำเพ็ญอดีตพระเอกดังละครพื้นบ้านและบทบาทสร้างชื่อไอ้เจิดในมนต์รักลูกทุ่งฉบับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลังจากนั้นก็มีผลงานอีกมากมายออกมาก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงต่อมามีข่าวว่าติ๊กฉัตรมงคล ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศล่าสุดติ๊กฉัตรมงคลได้ออกมาเผยถึงชีวิตปัจจุบันโดยเผยว่าก่อนโควิดผมก็เล่นละครอยู่นะ มีของโคลีเซียมเรื่องข้ามากับพระคือผมไม่ได้หายไปไหนครับทางบอสามเสียน ก็มีละครจักรวงศ์ให้เล่นอยู่คนในวงการก็ยังคิดถึงเราอยู่ก็ดีใจผมไปตลาดสดก็มีคนทักพี่ติ๊กใช่ไหม ผมก็บอกว่าใช่ผมอยู่แถวบางคูวัดใช้ชีวิตอยู่แถวนั้นผมไม่ชอบเดินห้างเลยชอบไปตลาดสดหาของกินง่ายๆผมก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆประหยัดด้วยไม่ได้หรูหราอะไรเราไม่ได้ใช้เงินทองอะไรมากมาย และทุกวันนี้ผมเล่นละครอย่างเดียวเลยคือที่หยุดหายไปจากวงการก็สามปีผมไปอยู่ซานฟรานอเมริกา ไปทำงานร้านอาหารเสิร์ฟบ้างก็สนุกสนุกได้เงินก็เอาไว้เลี้ยงชีพไปเที่ยวบ้างทำงานไปด้วย กลับมาไทยคือหลายอย่างไปอยู่ที่โน้นสามปีก็พอละอยู่ที่โน้นมันหนาวมากนะที่โน้นก็ค่าใช้จ่ายสูงนะ กลับบ้านเราดีกว่าฝรั่งเวลามาเที่ยวบ้านเราเขาแฮปปี้นะเพราะอาหารการกินเราถูกมาก